คุณพ่อพูดตลอดว่าท่านเป็นเด็กบ้านนอก รู้ดีว่าโอกาสต่างๆ บางทีมันก็มาไม่ถึงคนบ้านนอกอย่างเขา อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะคะ ตัวดิฉันเองเป็นลูกค่ะ ได้ยินมาตลอด รู้สึกตลอดจริงๆว่า โอ้โห ศักยภาพของพวกเรากระจายตัวอยู่ต่างจังหวัดมากมาย ทำไมเนาะ คนต่างจังหวัดยังต้องเป็นคนจนคะ ทำไมเนาะรัฐบาลดีๆที่มาจากประชาชนต้องโดนปฏิวัตินะ
ความเท่าเทียม ความเสมอภาค คือสิ่งที่พวกเราทุกคนปรารถนา อิสระเสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพ ในการเลือกเพศสภาพ เป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยทุกคน ควรได้รับ
การแก้ปัญหาที่เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว รวดเร็ว และเป็นผลให้พี่น้องประชาชนจริง จะกลับมาอีกครั้ง ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่ะ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนทั่วประเทศ เราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน 10,000 บาท
เราคิดใหญ่ในวันที่ไม่มีใครเชื่อเราเลยค่ะ วันที่เราออก30 บาทรักษาทุกโรคมา เราโดนฝ่ายตรงข้ามพูดทันทีว่า30 บาทตายทุกโรค วันนี้ใครได้ใช้30 บาทยกมือให้ชื่นใจหน่อยค่ะ
รายได้ขั้นต่ำ จะต้องเป็น600 บาทต่อวันภายใน4 ปี ปริญญาตรี 25,000 บาทต่อเดือนครับพี่น้องชาวไทยต้องอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีไม่ใช่คอยแบมือขอเงินเขา
เพื่อไทยมาแล้วยาเสพติดต้องหมดไปค่ะ
ทำให้สว250 คนได้ทำตามฉันทามติของประชาชน สนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล การเลือกตั้งครั้งนี้ ผมไม่ได้มาสู้กับใครคนใดคนหนึ่ง ศัตรูของผม คือความยากจน ความไม่เท่าเทียม ความลำบากของประชาชน ชัยชนะต่อสิ่งเหล่านั้น คือเป้าหมายที่แท้จริงของผม และพรรคเพื่อไทย และสำคัญที่สุดของคนไทยทุกคน ผมอยากจะทำให้ความหวังของเราเป็นจริง ความหวัง ที่จะเห็นคนทุกกลุ่ม มีชีวิตที่ดีขึ้น ลูกหลานของเรามีชีวิตที่ดีกว่าปัจจุบัน